วันที่ 21 สิงหาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา 30 นาที ตำรวจภูธรภาค 5 โดยพลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจ และนายธันวา ผุดผ่อง นักวิเคราะห์นโยบายและแผนเชี่ยวชาญ สำนักงาน ปปส. ภาค 5 ได้ร่วมกันแถลงผลการจับกุมการปฏิบัติของชุดปราบปรามยาเสพติด ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย ที่ทำการจับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญจำนวนสองคดี สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้หนึ่งคดี ตรวจยึดยาบ้ารวมเกือบ 2 ล้านเม็ด ตรวจยึดรถยนต์จำนวนสองคัน คดีแรกเกิดขึ้นในท้องที่สถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงราย เป็นการจับกุมผู้ต้องหาหนึ่งคน ยาบ้าจำนวน 200,000 เม็ด โดยผู้ต้องหาให้การรับว่าได้ทำเป็นครั้งที่สอง ได้รับค่าจ้างจำนวน 50,000 บาท คดีที่สองเกิดขึ้นในท้องที่สถานีภูธรแม่จัน จังหวัดเชียงราย เป็นการตรวจยึดยาบ้าจำนวนกว่า 1.77 ล้านเม็ด พบรถยนต์ต้องสงสัยได้ขับผ่านตู้สายตรวจตำบลป่าเมี่ยง จึงได้แจ้งสกัดในเส้นทางและไล่ติดตามอย่างกระชั้นชิด และรถยนต์ต้องสงสัยได้ขับหลบเข้าไปซอยถนนในหมู่บ้าน จอดรถและมีชายสองคนเปิดประตูรถฝั่งคนขับและโดยสาร อาศัยความมืดทิ้งรถวิ่งหลบหนีไป จากนั้นได้เข้าทำการตรวจสอบ พบยาบ้าจำนวน 17 กระเป๋าเป้สะพายเป็นยาบ้าประมาณ 1.77 ล้านเม็ด ขณะนี้อยู่ระหว่างที่พนักงานสอบสวนและฝ่ายสืบสวนขยายผล คาดว่าจะสามารถออกหมายจับผู้กระทำผิดได้ในเร็วๆ นี้